อีกรอบอีกรอบมา
อะไรกัน ถ้ามีครั้งที่สามอ่ะ
อย่าให้ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ได้
โอเค
ขอจบดีๆนะ ว่าจะไปยินกระโดดก่อนฮึบ โอ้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  แอนโอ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  สวัสดีค่ะ ครูเน็ตค่ะ
ครูโฟกัสค่ะ
พวกเราจาก Dreamcatcher Studio วันนี้เรามาทำอะไรคะครูโฟกัส
วันนี้เรามาอยู่กันที่ Workpoint ค่ะ
มาในงานอะไรคะ
T-POP Stage
กับศิลปิน
ยินวอค่ะ
วันนี้มีแดนเซอร์ไหมคะ
มีค่ะ
กี่คนคะ
2 คนค่ะ
ได้ค่ะก็วันนี้คุณเนทกับครูโฟกัสนะคะ ก็มาทำหน้าที่ choreographer นะคะ ออกแบบท่าเต้นให้กับเพลงที่ชื่อว่าเพื่อนที่จริงใจนะคะ ของยินวอนะคะ ซึ่งเป็นการร่วมงานกันหลาย ๆ ครั้งแล้วนะคะ ก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่แบบโอเคบรรยากาศการซ้อมสนุกสนานมาก ๆ ก็เอาภาพมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าที่ Dream Catcher Studio การซ้อมของเราสำหรับ T-POP Stage เป็นยังไงไปดูกันเลย
ก็เป็นเพื่อนกันไง ก็โอเคนะแค่ได้เป็นเพื่อนที่จริงใจ
ด้วยยืนดูนาฬิกาแบบ feel นัดเพื่อนตรงนี้ เพื่อนเมื่อไหร่จะมาหันไปเจอเพื่อนก็คือ
สองคนเดินเข้าลองเลยลองพี่มองเลย เพิ่งตื่นอันนี้จะเป็นบาร์นะคะ บาร์แล้วก็จะเป็น
เก้าอี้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 
สี่ตัว
ถ้าเป็นแบบหมุนได้อะมันจะเข้าหาบาร์ก็คือจะเป็นโต๊ะบาร์ตรงนี้ขั้นกลางแล้วอินข้างหลังเข้ามาใช่ไหมคะมันจะมีเสียงตึ้งตึ้งตึ้งสามทีขอเป็น พอเราเดินมา ขอเป็นอะไรก็ได้เป็นแบบ free pose ไม่ pose นิ่งนะเป็น pose แบบ move แบบ ปู้ปู้เพื่อ move มาเข้าที่ตัวเอง
เคลียร์ไหม
เคลียร์
เคลียร์
ตักมา
ตอบแทน
ตักต่ออีกรอบแล้วก็เอาใหม่ ตอนนี้คุณเนทเป็นหยินอยู่นะคะ เพราะว่าคุณหยินนะเราวันนี้เรานัดตอนเที่ยง แต่ว่าคุณหยิน
ประมาณ
มากี่โมงคะ
บ่ายสองครึ่งครับ
โอ้โห ใส่ไข่มาก
แต่สีที่ไข่
ใส่
บ่ายโมงบ่ายโมง
คุณวอก็เลยต้องซ้อมก่อนนะคะ
แต่ถ้าเกิดผมซ้อมแล้วกูเล่นเป็นตัวแทนหยินแล้วถ้าเกิดแบบได้หมดแล้วเนี่ยผมสามารถแบบ move ได้เลยเหรอ
เธอไม่เป็นคู่จิ้นที่ไม่กะจะซ้อมคู่กันเลย วันนี้มากับครูโฟกัสนะคะ บล็อกที่ตัดอีก2 ปี
มันยากเออ
อะไรนะ
ไม่เห็นกูลงอะไรเลย
ที่ลงมีแต่ลง TikTok เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
เบื้องหลังการถ่ายทำอะไรต่างๆที่ตัดมา ยังไม่ได้ลงเลย
เคยลงไปเมื่อ4 ปีที่แล้วไงเพลงอ้อนไม่เก่งอ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะได้ลงแล้วค่ะโอเค
ผมจำได้แล้วเนี่ย
ของแดนเซอร์เมื่อกี้ขอหัน
ผมจำได้หมดเลย
ถามเธอว่าเราเป็นอะไรกันเรา
เราเป็นอะไรกัน
เป็นอะไรกัน
ตึ้งสามนี่ผมจับแล้ว
ใช่
ตึ้งสามนี่ผมจับ
นี่
ปึ๊บ
น้อยใจ
รักมาตอนนี้ คุยกันถึงเช้าก็ยังเคย
มาอย่างตรงนี้ เฉยเฉย เธอเลยว่ามีใจ
ถามเธอว่าเรา
เป็นอะไร
กัน
ฉันเลย
เธอตอบแบบนี้
ยัง
นี่ ตึ้งตึ้ง นี่ปากทุกคนแดงหรือว่า
จะทักปากตั้งแต่เริ่มแล้วอะว่าทาลิปหน่อยไหม
มีไหมครับ
มี
ลิปมันก็ได้ครับ
2 3 4 5 6 7 8 เดิน 1
ว่าตรงคิวอะ
3 4 5 6 7 เดิน
ถามเธอว่าเราเป็นอะไรกัน
ฉันเลย
เธอตอบแบบนี้
ตึ้งตึ้ง
โอเค
ทีเข้า3ที โว โอ โว โอ โว พี่โอขยอลงอ่ะย่อ พี่โอเอ็นขยอขยอย่อโยกโยกโอ โอ แดนเซอร์ขอไลน์ขอไลน์แอนโว แอนโวโอขอ3เวลแอนยืดแอนกลางแอนล่าง
เท่
พี่โอทำด้วยกันนะคะ
อ่ะ
5 6 7 8แอนบนแอนกลางแอนล่าง
พี่จะเป็นคนมีขายกัน ยังไงวะ
โอเคอันนี้ตอนครั้งแรกเดี๋ยวเราไปดูของจริง
เราไม่ได้คิดอะไรจริงๆโว โอ โว โอ
ลง
โอ้
ลง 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 ลงหมายถึงว่าแอนเซนไปข้างหน้าปุ๊บ โวโอ
เดี๋ยวแดนเซอร์ไม่เอ็นเราให้ผมทำ
ไม่พี่วอนทำอ่ะพี่วอน
<laughs>
แค่โอโอ อันนี้หนึ่งสองสาม โว โอ โวของพี่วอจะเป็นเอาตัวมาข้างหลังเอาไปข้างหน้า ลงเอามือค่ะโว โอเออหนึ่งสองสาม ลงลงลงขึ้น เอาศอกเอาศอกขึ้น แอน ย่ำ ย่ำ ย่ำเสร็จแล้วยกมือฮึบ โอ้ โอ้ โอเค
เอาละ
โว้เอาตัวไว้ข้างหน้าอย่างนี้เฮ้ เฮ้เฮ้เออคิดถึงท่านี้ไว้คิดถึงท่านี้ไว้เออแต่เอาไปฝั่งนู้นหนึ่งสองสาม โว้เออเฮ้ฮึบแอน
ไม่ให้งงได้ไง เธอมาชวนดูหนังบ่อย พอมันเศร้าหน่อยก็เป็นฉันซับน้ำตา
เพื่อนกันเขาทำกันอย่างนี้ ก็คงเป็นเรื่องปกติ ถามเธอว่าเรา
แล้วก็น้องโชติที่ไปมาถ่าย MV คุณครูโฟกัสซ้อมใหม่หมดตั้งแต่แรกพี่วอรู้สึกยังไงบ้าง
แบบมีตะกั่วมาถ่วงที่ขา รู้สึกว่าแบบ มันถ่วง
แต่ไม่เป็นไรถนัดขวา
มันแบบ
ห่วงขาซ้ายแต่ถนัดขวา
อ๋อโอเค
งงอ่ะ อ่ะยินเริ่มจากยืนหลังบาร์ตรงนี้จะเป็นแบบ feel บาร์ บ้านเรา บ้านเราเขาเข้าบ้านเรา
2 2 3 4
ปังปังปาดาดาดาเป็นคนที่จะได้ขึ้นเราชอบเดินทางก่อนเจอดังตุ้งจางจริง
ร้องชมไปร้องไปเหรอ
เออใช่มองกล้องนี่คือจะ เก็บกล้องตรงนี้ผ่านไหล
อ๋อเขานั่งไปแล้วว่าผมเล่น
เย่เย่แต่ก็มองหน้าเขาได้แบบจิบจิบกันหน่อยเชิญต่อ แล้วก็มองแบบนี้มองหาพี่วอ แล้วหญิงก็หันมาเพื่อนกันไง มองกล้องได้เลย แล้วก็ตึ้งวางแก้วตึ้งแล้วหันมาตึ้ง ตึ้งตึ้งแต่ตรงนี้จังหวะเดี๋ยวเขาอีกทีเร็วเหมือนกันแล้วก็ต่อโอเคนะเต้นแบบนั่งทั้งสี่คนเลย
แอนก้าวขาขวาอีกรอบหนึ่งใช่ค่ะเป็นขวาซ้ายขวาสลับกัน 5 6 7 8โว โอ โวโอ แอนโว โอ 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 โอเคอีกรอบหนึ่ง5 6 7 8โว โอ โวโอ แอนโว โอ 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 แล้วก็ตื่นใช้ ใช่ค่ะสองทีตึงตึงตึงแล้วท่าเดิมเดินลงมาเลยนะเธอไม่ได้คิด
ไร
แค่เพื่อนที่จริงใจ
จริง
แค่เพื่อนที่จริงใจ
จริงจริง โอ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  and ขวาซ้ายขวาซ้าย
and ตึงตึง
นะ
แค่เพื่อนที่จริงใจ
ท่าเดิมโอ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  and ขวาซ้ายขวาซ้ายและมือไปเดิน
ก็โอเคนะแค่ได้เป็นเพื่อนที่จริงใจ
มือ
ในเรื่องไหนก็ไม่ใช่ใครที่เธอจริงจัง ก็โอเคนะจะทำแบบนี้เป็นฉันที่คิดไปเองไหม แค่คนที่จริงใจ
ปังปัง
จะไม่ได้คิดอะไรจริงๆโอ้โอ้โอ้
เหลือแค่ที่แค่จำ ไม่ได้คิดไร จริงๆเก็บโอหันโอ โยกเก็บไป ขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาสามหยุดอาจจะแบบจึ๊บแล้วก็หน้าชิดๆกันเลยก็ได้
จบ
สวีทสวีทแบบโอเคไม่ใช่เพื่อนแล้ว
เรียบร้อย
ในเมื่อในก็ไม่ใช่อันนี้ใกล้ๆได้พอแล้วต้องมีละ
จะถอย
ก็โอเคนะเธอทำแบบนี้เป็นฉันที่คิดไปเองมั้งตึงตึงแต่เพื่อนที่จริงใจ ตึงตึงไม่ได้คิดไร จริงก็ซ้ายมา
แค่
เพื่อนที่จริงใจอันนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นหญิงครูขอพี่บอลได้ไหมอันเดียว ไม่ไม่ ครูกันเองไหม หอมหอมแม่
แล้วเสียงร้องลงเออ
จะเพิ่มงานได้คุย เพิ่มวางมา
เอาตัวรอด
ไม่รู้ไง ไม่รู้ไง
นะตึ๊ดตึ๊ด ปะ ตึ๊ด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 แอบปะแอบปะแล้วก็เก็บฝั่งนี้เหมือนเดิม โอเคไปอันนี้ขอเอาชิดได้ไหม
ได้อันเนี้ยได้
เอ๊ะ มาปึ้งปึ้งให้หน่อยถ้างั้น
ได้
โอเคนะ หนึ่ง มันแน่นเหรอ เร็วมากเลยนะ แดนเซอร์เปลี่ยนเร็วนะแต่เราไม่เปลี่ยน
แต่คือบอกช้า
เราแบบ
ก้าวมือผม
เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
แต่ว่าโอเคไหมได้ไหม ขอลองซ้ายด้วยนี่มองหน้าคุณด้วยว่าต่อยังไง
อยากรู้เลยนะ
อะไรนะต่อยิงฉุบไหม
จะเอายังไงอ่ะมาถึงว่าจะเอา
เอาด้านนี้อ่ะ
โอ้ย
ต่อยิงฉุบไหม
ขาตายเลยนะ
อะไรลองดิอะไรตอนถ่ายมีก็ซ้อมมาไม่ใช่หรอ ซ้าย and ขวา and ซ้าย and ขวา and ซ้าย and ขวา and ซ้าย and ขวา
ขาตายเลย
and and
ขาตุยเลย
and and ซ้าย and ขวาแล้วก็เก็บอันนี้เลย โอเคไหมโอเคทำได้แล้ว ใช่ไหมมันฝืน
โอเคนะ
เห็นปะ
นี่เป็นฉันที่คิดไป
มาเคาะไม่ครูเคาะฉันจะต้องฉันเป็น original choreographer มาหนึ่ง เอาไปนะหนึ่งสองสามไปที่ซ้าย and ขวา and ซ้าย and ขวา ได้ คุณเนจะสอนให้พี่วอยทำได้
ได้ครับ
ลงซ้าย and ขวา ยก เก็บ ยก เก็บแค่นี้เอง เออยินทำได้อยู่แล้วยินเต้นได้อยู่แล้ว
จบ
หนึ่งสองสาม And ซ้าย and ขวายกเก็บยกเก็บ หนึ่งสองสาม
แอนซ้ายแอนขวา
and ซ้าย and ขวายกเก็บยกเก็บอ่ะโอเคพี่วอนตอนยกน้ำหนักอยู่ท่านี้เฮ้ยลงฮึบลง อ่ะโอเคสบายใจละ นอนหลับละวันนี้เมื่อไหนๆก็ไม่ อีกทีหนึ่งสองสามในเมื่อไหนๆก็สาย ที่เธอจริงจัง ก็โอเคสงสารหยินแล้วค่ะเราก็เมาด้านกูก็ต้องเตรียม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
หนึ่งสองสามก็โอเคนะเธอทำแบบนี้เป็นฉันที่คิดไปเองนะก้มเงยแค่เพื่อนที่จริงใจ ตึงตึง พอทุกครั้งที่เป็นใจใช้มือเดิม เฮ้ยมายังวะ
เฮ้ย
มาแล้วเว้ยเทไปเตะบอลเตะบอล
โอ้
เออแน่ ตึงตึง เฮ้ยมาว่ะ
เป็นคนเธอถึงตอน
ดีดิ
ต้องน้อยใจแต่เธอไม่มีใคร
ยังไม่ตอนแรก
ยัง
ยัง
ชอบ
มองเขาหน่อย
เธอไม่ง้อก่อนตอนเธอจะน้อยใจ
เออ
ตอนเที่ยงคืนตลอดเลยคุยกันถึงเช้าก็ยังเคย
ให้เพื่อน
สรุปที่เป็นแค่เพื่อนเฉยๆหรือเธอกำลังเฉลยว่ามีใจ
นั่งหรอปะ
ถามเธอว่าเราเป็นอะไรกัน
มา
ฉันเลยเธอตอบแบบนี้
ก็โอเคนะ
แค่ได้เป็นเพื่อนที่จริงใจ
ขอ inner เลย แต่ว่าของจริงต้องเต้นคมกว่านี้นะไม่งั้นเราจะดูดุงดิงดุงดิงอยากให้เป็นภาพแบบมือชัดๆมือคมๆอย่างนี้ค่ะ
ได้ ชัดเลยชัดเลย
แล้วก็ตรงนี้หาลิ้นให้ชัดไม่ให้งงแบบ
ไม่ให้ลงได้ไง
อ่ะบ่าต่อเลยเมื่อกี้เก่งมากนะ
โว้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 มืออาชีพ
ก็โอเคนะแค่ได้เป็นเพื่อนที่จริงใจตึงตึง ไหนไหนก็ไม่ใช่ใครที่เธอจริงสบายละ ก็
โอเคนะเธอทำแบบนี้เป็นฉันที่คิดไปเองนะ
ตึงตึง
เพื่อนที่จริงใจ
ตึงตึง
ไม่ได้คิดอะไร จริง
Yes โอ้โอ้โอ้ แอะโอ้ ยืดเก็บตึงตึงเดินคิกก็ นะ
แค่ได้เป็นเพื่อนที่จริงใจ
เก็บมือ
ก็ไม่ใช่ใครที่เธอจริงจังเพื่อนที่จริงใจ จริงๆ
โอโอโวโอที่นี่ขอเป็น9ชิ้นเป็นโวแบบโวโอ ได้ไหม
ได้
อ่ะ
ไหนอ่ะ
โวโอโวโอ โวโอ
เอ้ยได้อยู่
ได้อยู่เริ่มเติมอีกทีเธอทำให้แบบว่าชะล่าใจไปสองสามรอบใช่ไหมเราสามเริ่มเข้าจังหวะ
ได้
โวแอนโอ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  เอ้ยเอาเหมือนเดิมแล้ว
เหมือนเดิมดีกว่า
โอเค อีกรอบ
อะไรที่มันดีอยู่แล้ว
ขอเหมือนเดิมรอบนึงขอเหมือนเดิมรอบนึง
ได้
5 6 7 8ตึงโวโอโวโอ โวโอโอโอ อันเนี้ยถูกอันนี้แหละเก้าชิดเก้าชิดเก้าชิดเขาทำได้เขาทำได้
ผมทำได้หรอ
ได้แล้ว เข้าเพลงรอบนึงท่อนนี้
เธอไม่ได้คิด
ที่แรกได้เลย
ได้
เป็นผู้นำทีม แต่ว่าตั้งแต่เมื่อกี้ที่ถ่ายตั้งแต่ตอนเนี้ยไม่มี feeling เลยนะ
ไม่มีทิศทางเลย กูเดินชนไปหมด อะไรวะเนี่ย
จริงๆ โอเคหมดแล้วเหลือแค่จำได้แล้วก็เหลือแค่เต้นให้คมให้ชัดให้แรงขึ้นแล้วก็ lip sync ให้เนียนตอนแบบเล่นซีนเล่นอะไรเงี้ยเออมันยังแบบคิดอยู่แบบปากไม่ชัดมาก
เราถ่าย
สามอังคาร
ไม่ได้ก็เตะบอลอะดิ
โอ้โห
ผ่านว่าเราไปถ่ายนครปฐมนะ
วันนี้พี่วอป่วยนะครับ
แต่ว่า ยังทำได้100%
นี่ วันนี้ยินอาการเป็นไงคะ
ไม่ใช่เรื่องที่เธอจริงจัง
อาการไม่ปกติครับ
มันสลับฝั่งครับมันมึนนิดหน่อย
มาช้าไงพี่วอเลือกฝั่งก่อน
ผมก็เลยต้องตัดสินใจเลือก
<laughs> ตอนที่ติ๊กไม่ต้องเปลี่ยน
ยากลำบากเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก
ก็โอเคนะ โอเคนะ
ก็โอ
ก็โอเคนะ
ถูกแล้ว ก็โอเคนะตึง ปึ้งปึ้ง
เป็นคนที่เธอคิดถึงก่อน ตอนที่เหงาใจตอนที่เธอไม่มีใคร เป็นคนที่เธอนั้นชอบงอน เธอไม่ง้อก่อนกลายเป็นเธอที่น้อยใจ
ทักมาตอนเที่ยงคืนตลอดเลย คุยกันถึงเช้าก็ยังเคย
สรุปนี่เป็นแค่เพื่อนเฉยๆหรือเธอกำลังเฉลยว่ามีใจ
มันจะหลุดออกมาแล้วมันไม่แน่นอะ
ฝั่งนี้ใช่ไหมอันนี้มือ ได้
อันนี้ไม่เมา ทุบ ได้เดี๋ยวจะบายว่าทุบทุบทุบอ่ะเต้น
เอาตั้งแต่ตรงนี้เลยให้
โอเค ฉันคิดไปเอง
ซ้ายใช่ปะ
ใช่ ฟิตเว้ย ถ่ายวันนี้ฟิตวันนี้เป็นฉันที่คิดไปเองมั้งก้มเงย
โอ้ยได้แล้ว
ฉัน เออเฮ้ยวันนี้ปกติมากเลยอ่ะ
ปกติวันนั้นเมาครับ
เหมือนดูดีกว่าแบบว่าเต้นดีกว่าเดิมด้วยอ่ะโอเค
วันนั้นอาจจะเมาไปหน่อย
โว้
โอโอโอ
เฮ้ยมันคนละคนเวอร์โอ้ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เออวันนี้เท่เลยเท่เลย
เอออาทิตย์หนึ่งสองไป โวโอ โอ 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 โอเพื่อนที่จริงใจ จริงจริง ถ้าจบจะ fix หรือ improvise เลยสด
สดเลยครับ
เยี่ยม
ซ้อมเลยแล้วกัน
ตัวแต่งหน้าเขาแบบเป็นอย่างนี้
หล่อปะหล่อไหมเห็นไหมคุณครูโฟกัสเจอพี่วอแบบแต่งหน้ากับในห้องซ้อมที่ไม่แต่งหน้า
ซ้อมป่วยป่วยครับ
ครูโฟกัสถึงกับบอกว่า
ให้โอกาส
วันนี้หล่อมาก
หายป่วยก่อน
เอามาสองสองสองก็โอเคนะตึงแค่ได้เป็นเพื่อนเฮ้ เอาละเอาละลืมตึงแค่ได้เป็นเพื่อนที่จริงใจตึงตึง เอาละเอาละวันนี้หยินเขามาเป๊ะนะอย่านะหนึ่งสองสามในเมื่อในไหนก็ไม่ใช่ใครที่จะจริงใจ ก็
เฮ้ยนี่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 
หนึ่งสองสามก็โอเคนะตึงยังหนึ่งสองสามก็โอเคนะพี่วอ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามก็โอเคยัง
เอาอะไรอ่ะ
อ๋อโอเคนะตึง หนึ่งสองสามก็โอเคนะตึงทำแบบนี้เป็นฉันที่คิดไปเองนะตึงตึงแค่เพื่อนที่จริงใจตึงตึงแต่ไม่ได้คิดอะไรจริงจริงแต่ ในไหนก็ไม่ใช่ใครหล่อปะ หล่อมันไม่เหมือนห้องซ้อมจริง ไม่มีมือหน้าตึงเธอทำแบบนี้เป็นฉันที่คิดไปเองนะก้มเงยแค่เพื่อนที่จริงใจตึงตึงแต่ไม่ได้คิดอะไร จริงแต่จริงๆเห็นปะแต่งตัวแต่งหน้าปุ๊บเต้นดีเลย คือ
เนี่ยแหละ
กลับมาที่วันนี้นะคะ การซ้อมของหยินวอทำให้คุณครูโฟกัสรู้สึกว่าไม่น่าเป็นห่วงแล้วจากในห้องซ้อมคนหนึ่งป่วย คนหนึ่งก็
ครับ ตกอยู่ในวังวน
อีกคนหนึ่งก็ตกอยู่ในวังวน วันนี้ทั้งคู่ได้แบบ ซ้อมกันมาอย่างเป๊ะในใจ วันนี้เต้นเป๊ะแล้วนะคะเยี่ยมโอเคถึงเวลา blocking แล้วนะคะทุกคนเราไปลุยกัน
ถามเธอว่าเราเป็นอะไรกัน
เก้าอี้วางแบบใหม่ ไม่ได้เป็นอย่างที่ซ้อม
ทันเมื่อกี้ลองซ้อมแบบไม่ได้เทจริง
เอา
อ่ะลองดู
ตอนเริ่มพี่วออยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแดนเซอร์ตรงนี้ตรงนี้แต่ว่า close up พี่วอก่อน ตึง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 โอเคเดินมาปั๊บปั๊บปั๊บ
ต้องเทสี่แก้ว
เลยเทแก้วเดียวก่อนตอนหยิบเราเสร็จปุ๊บให้พี่วอพอพี่วอลองปุ๊บเราค่อยๆเทเร็วๆให้แดนเซอร์อีกสอง
เทเลยเทเอง
เฮ้ยเยอะไปบ้างโอเคได้แหละได้แหละ
ได้เท่ากัน
ทำทุกอย่าง เราไม่
จัดบอกเอง แล้วก็มองกล้องจะตัดหลัง
แต่ว่ามันหมุนไม่ได้แต่ว่าผมก็ต้องยืนก่อน
ยืนแล้วค่อยนั่งยืน
เป็น
กอดอก
ว่ายลื่น
อันนี้ หยิบวางได้เลย
ของหยินขอเปลี่ยนเป็นถือตอนชนนะคะถามเธอว่าเราเป็นแล้วก็จับหน้าพี่ออพี่หยินก็วางก่อนได้เลย ถามเธอว่าเรา
ชนระหว่างมันล้านนุ่เลียด
หรือว่ามันต้อง
ตามมารยาทชนระหว่างแปลก
ตึง เออ
ๆก็หลบหลบให้ไปโฟกัสเขา
ถามเธอว่าเรา
เป็นอะไร
ยินหันมาชัดเลยยินออกชัดเลย
ไม่ต้องไอ้นี่เลย
เอาใช่ค่ะถูกต้อง
แล้วก็อันนี้จะเป็นฝั่งนู้น
ใช่ค่ะ
ครับ
ถามเธอว่าเราเป็นอะไรกันเราให้หยินส่งให้
เปลี่ยน
ชุดตอนไม่จะได้ไม่ต้อง
ชุดสองได้นะ
เธอไม่ได้คิดว่าแอบวางยากอยู่
โอเค
หมายถึงว่าส่งชนชนแล้วก็ส่งให้แดนเซอร์แทน
ส่งให้
ชัดเลย
ชัด
เออเพราะคือตอนแรกมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมเพราะเราจะมีที่พยว่าเปลี่ยนเป็นแทนชัดเลย ชัดเลยเธอตอบแบบนี้มอง โอเค
ก็เป็นเพื่อนกันไง
โอเค อ๋อไม่ให้งงได้ไงมันจะคัดไปนั่งที่โซฟาเลย
โซฟาฝั่งนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวคุณเอลองค่อยๆอธิบายมุมกล้องได้นะคะ
ได้
พี่อยู่ตรงไหน
ชัดเลย
ข้างบนครับข้างบน บน ยอมยอม
โอเค
ก็ลองได้ดี
ตึงตึงด้านนี้
เริ่มจาก center ค่ะ จะเป็นท่อนหยินร้อง เราจะถ่ายเหมือนเข้าหาหยินด้วย แต่ว่าให้แบบเห็น scene แบบไหลพี่วอหรือ พี่วอเข้าหาหยิน
เป็นคนที่เธอคิดถึงก่อนตอนที่เหงาใจ
ได้แล้วก็นักหยินค่ะ
ที่เป็นแค่เพื่อนเฉยๆหรือเธอกำลัง
แล้วเขาจะชนแก้วกันค่ะ สี่คนแล้วก็สลับสองคนได้หมดเลย
ได้ครับได้ครับ
จริงๆค้างไม่ให้งงได้ปึ้ง
ปัดกล้องลงนะที่กล้องลงโอเค
โคตรจะเก่ง คนโคตรจะ
พวกขับการวงการของว่า
เพื่อนไปไหนให้เขาอยู่เนี่ย
ระหว่างถามเธอว่าเราเลยได้ป่ะหนึ่งท่านี้
พี่กบพระเอกอยู่ยังอ่ะ
1 2 3 4หนูจะได้รับแก้วทัน
ยินก็โอเคนะสิ1 2 3ก็โอเคนะตึ้ง
โอ้โอ้ โอ้ แค่เพื่อนที่จริงใจ จริงๆ
คุณขอทิชชู่ที่ดึงออกมาเป็นแผ่นๆไว้เช็ดน้ำตาได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมลองจริง ทำลง
ลองจริงถามเธออันนี้ close up หยินวอเป็นอะไรหน้าใกล้ๆชัดเลยเบียดเบียดเธอตอบแบบนี้ อันนี้ก็ว้าย โอ้ยเล่นซะจริงเลยโอเค แล้วก็จะเป็นหยินเอ้าก็เป็นเพื่อนกันไงเป็นรักหน้าหยินคนเดียวได้เลยค่ะหยินจะออกมาแบบเร็วๆ
แปลว่า
ได้ปะ
ผมต้องตอบ ต้องออกตอนที่เขาพูดแล้ว
ใช่
ปาก
ใช่
เอาอีกไหมอ่ะ
เดินออกแบบเร็วๆเลยค่ะ หรือเอ้าก็เป็นเพื่อนกันไงเจาะโอเคถ้าสมมติเต้นไม่ทัน cut ก็ได้นะ เราเจาะเต้นอีกที cut ดีกว่างั้นขอเป็นเจาะหน้าหยินเอ้าก็เป็นเพื่อนกันไงตึงตึง
ได้ครับเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเรามีกล้อง OB แคบครับ
โอเคแล้วก็เจาะโอเคนะอาจจะเต้นไปนิดนึงแล้ว cut แล้วก็ค่อยถ่ายเจาะเต้นอีกรอบนึงก็ได้
จริงๆทันตั้งแต่
ได้ครับได้ครับ
โอเคค่ะ
โอเครอบนี้เป็นกล้องบนเวทีนะครับ
โอเคค่ะ
กระโดด
อะไรกันเนี่ย
เศร้าหน่อยก็เป็นฉันซับน้ำตาเพื่อนกันเขาทำกันอย่างนี้
มาละมาละ
ถามเธอว่า
เอาคืนหน่อยพี่บอลเอาคืนเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ชัดเลยเธอตอบ
ดีมาก เอามองกล้องไป คัดคัด แรงแรงมือเดิมปึ๊บปึ๊บ
ไม่รู้ยังไงก็ไม่ใช่ใครที่เธอ
ไปฮึบฮึบ
แต่ไม่ได้คิดอะไร จริง
เสร็จแล้วเปลี่ยนชุดชุดสอง
ๆเธอมาชวนดูหนังบ่อยพอมันเศร้าหน่อยก็เป็นฉันซับน้ำตาเพื่อนกันเขาทำกันอย่างนี้ก็คงเป็นเรื่องปกติ ถามเธอว่าเราเป็นอะไรกัน ชัดเลยเธอตอบแบบนี้
แบบนี้โอเคขอ ก็โอเคนะก็
เธอทำแบบนี้เป็นฉันที่คิด
ไปเองนะก็เลย
เพื่อนที่จริงใจ เธอไม่ได้คิดอะไรจริง
เย็นหันสนุกยิ้มแย้มเฮ้เฮ้เฮ้วู้
ๆแค่เพื่อนที่จริงใจ จริงๆฉันคิดไปเองไหม แค่เพื่อนที่จริงใจ
ทุกมา
แค่เพื่อนที่จริงใจ จริง
มองหน้าหน่อยฮะ เฮ้ย ไม่ลองโอเค
โอเค
เงียบเงียบเงียบจะเสร็จแล้ว เสร็จก่อนเวลา ตั้งครึ่งชั่วโมง
รถกำลังติดเลย
ติดออกไปตรงนี้ไม่ติด
นี่นะคะพี่ทีมงาน T-Pop Stage นะคะ เจอกันหลายรอบมาก คุณครูน่ารักไหมคะ
น่ารักมาก
อุ้ย
ตอบยังไง
พี่ถามกลับเร็ว
ถามกลับว่า
พี่น่ารักไหม
พี่น่ารักไหม
น่ารักกว่าหนูอีก
โอ้ย
ไป
เพื่อนที่จริงใจ จริง
ไปละไปดีกว่า กดเลยกดคอกดเลย
โอเคได้แล้ว โอเคครับ
เย้
เฮ้ยสอนหน่อยไหมครับ สอนหน่อยไหมครับ
ได้เลยครับ แต่คุณจะเต้นตามผมทันไหมล่ะ
เฮ้ย
รอเล่นรอเล่น
โอ้ยท่ามันยากแน่เลย
ท่าเต้นง่ายมากครับ
คุณวอลพูดขนาดนี้ท่ามันยากแน่เลย
ผมเต้นเนี่ยต้องเป็นท่าเต้นที่ง่ายครับไม่งั้นทำไม่ได้
โอเค ลองสอนได้ไหมครับลองสอนได้ไหมครับ
ได้ครับ
เย้ ตอนนี้นะคะถ่าย T-Pop Stage เสร็จเรียบร้อยนะคะหยิ่นวอร์เก่งมากคือตั้งแต่วันที่ซ้อมแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอะแล้วก็มาซ้อมกันแบบพี่วอป่วยหยินก็มาแบบว่าไม่ค่อยได้นอนนะคะครูโฟกัสเห็นวันนั้นแล้วมาวันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกว่ามันแบบว่าเป็นไปได้ มันว้าวมากจริงๆ ทั้งสองคนแบบทำได้ดีมาก แล้วก็รวมถึงน้องๆแดนเซอร์วันนี้ด้วยเหมือนกัน น้องเฟิร์สนะคะ แล้วก็น้องโชจินะคะมาซ้อมกันวันเดียวเหมือนกันทั้งคู่ ทั้ง 4 คน แล้วก็ทำได้ดีทั้งหมดเลยเก่งมาก
เยี่ยมเก่งมากค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตาม T-Pop Stage แล้วก็ทุกๆผลงานของหยิ่นวอร์แล้วก็น้องๆแดนเซอร์ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึง Dream Catcher Studio ด้วยนะคะ
อย่าลืมเต้น challenge เพลงเพื่อนไม่จริงใจด้วยนะคะ
เพื่อนที่จริงใจ
อย่าลืมไปเต้น challenge เพลงเพื่อนที่จริงใจด้วยนะคะ
เย้ถ้าจำถ้าจำถ้าจำก็ที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่อัน พี่โก้นะคะ ขอบคุณหยินวอนะคะ ที่ไว้ใจพวกเรานะคะ ได้มาลุยงาน T-Pop Stage ในครั้งนี้นะคะ เป็นเกียรติก็ดีใจเสมอทุกครั้งเลยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะซีนต่างๆ ที่เต้นกันมานะคะ โอเคฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
แค่เพื่อนที่จริงใจ เธอไม่ได้คิดไร จริงๆ